พี่น้องเกษตรกรเคยเจอปัญหานี้ไหม ปลูกพืชแล้วไม่โต ต้นโทรม ใบเหลือง รากไม่เดิน ใส่ปุ๋ยก็ไม่เห็นผล ปัญหาเหล่านี้เกิดจากอะไร ปัจจัยหลักที่ทำให้พืชไม่เจริญเติบโตมาจากหลายสาเหตุ เช่น ดินเสื่อมคุณภาพ สภาพอากาศที่แปรปรวน ขาดสารอาหารที่จำเป็น ความเครียดจากสภาพแวดล้อม และการถูกทำลายจากศัตรูพืช แล้วเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร นี่คือไอ้เน่าซุปเปอร์นาโนพรีเมียม นวัตกรรมล่าสุดที่ช่วยฟื้นฟูพืชโทรม เร่งการเติบโต และเสริมสร้างความแข็งแรงให้พืช ในไอ้เน่าซุปเปอร์นาโนพรีเมียม ประกอบไปด้วยสารที่สำคัญสำหรับพืชทุกชนิด ให้พืชทุกชนิดของท่านมีการเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ มีสารเทอร์ปินอยด์ที่ออกฤทธิ์ได้มากกว่าฟลาโวนอยด์ถึง สิบ เท่า ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต ทำให้พืชมีความสุขลดความเครียด เร่งการสังเคราะห์แสง เพิ่มอัตราการดูดซึมธาตุอาหาร ทำให้พืชเขียวสดแข็งแรง มีวิตามิน บี หนึ่ง กระตุ้นการแตกราก ทำให้รากแข็งแรง ดูดซึมธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มการแตกรากฝอย ช่วยให้พืชหาอาหารได้ดีขึ้นและเติบโตได้เร็ว มี เอส โอ ดี หรือ ซูเปอร์ออกไซด์ดิสมิวเทส สารป้องกันเซลล์พืชจากความเสื่อมสภาพ ลดการกลายพันธุ์ ทำให้พืชแข็งแรง ทนโรค ลดผลกระทบจากแสงแดดจัด และมลพิษทางอากาศ มีไคโตซานและสารสกัดจากสมุนไพร ป้องกันแมลง ควบคุมไข่แมลง ลดปัญหาศัตรูพืช เสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์พืช ลดการเข้าทำลายของเชื้อโรคและแมลง มีเอนไซม์ไคติเนส ช่วยให้พืชสร้างภูมิต้านทานจากภายใน เมื่อแมลงกัดกินจะส่งผลต่อระบบประสาทของแมลง ทำให้แมลงไม่สามารถทำลายพืชได้ มีสารเร่งการสังเคราะห์อาหารในพืช ช่วยให้พืชสร้างพลังงานได้อย่างรวดเร็ว แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เหมาะสม เช่น อากาศร้อนจัดหรือฝนตกหนัก พืชเขียว แข็งแรง ออกดอกออกผลผลิตได้ดี เมื่อใช้ไอ้เน่าซุปเปอร์นาโนพรีเมียม พืชของคุณจะฟื้นตัวเร็ว ใบเขียว แข็งแรง ออกดอกออกผลดี ลดการใช้ปุ๋ย ลดปัญหาศัตรูพืช ปลูกอะไรก็งาม ไม่ว่าจะเป็นข้าว พืชผัก ไม้ผล หรือพืชไร่ ก็ใช้ได้ผลดีเยี่ยม ไอ้เน่าซุปเปอร์นาโน คือสูตรพิเศษที่เป็นนวัตกรรมล่าสุดผลิตด้วยเทคโนโลยี ให้มีอนุภาคขนาดเล็ก พืชจึงดูดซึมได้ดี ทำให้ได้ความเข้มข้นที่สูง ไอเน่าซุปเปอร์นาโน หนึ่ง ขวดขนาด ห้าร้อย ซีซี จึงผสมน้ำได้ถึง สองพัน ลิตร ฉีดพ่นได้ สามสิบถึงสี่สิบ ไร่ เฉลี่ยแล้วต้นทุนเพียงไร่ละ เจ็ด บาทเท่านั้น เทียบกับปุ๋ยน้ำทั่วไปขนาด หนึ่ง ลิตร ที่ผสมน้ำได้เพียง หนึ่งพัน ลิตร ใช้ได้ สิบแปดถึงยี่สิบ ไร่ ต้นทุนถึงไร่ละ สี่สิบห้า บาท ไอเน่าซุปเปอร์นาโนเข้มข้นกว่าถึง สี่ เท่า จึงมั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีล่าสุดของไอเน่าซุปเปอร์นาโนจะทำให้พืชของคุณเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี และยังช่วยลดต้นทุนเพิ่มกำไรเข้ากระเป๋าให้พี่น้องเกษตรกรได้อย่างดี ถึงเวลาพลิกฟื้นชีวิต กู้วิกฤตให้เป็นโอกาส ไอ้เน่าซุปเปอร์นาโนพรีเมียม ปลุกพืชให้ฟื้น คืนกำไรให้เกษตรกร